โอ้ขายไอติมครับขายไอติมไอติมไหมครับ
โอ้
นี่
ขายลูกชิ้นได้พอยังเปลี่ยนขายเต็มอีก
โอ้ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะเอ่อกินฟรีนะครับ ผมเป็นเจ้าของร้านนี้ เอาอะไรดีเนาะเอาอันไหน พี่เอาอันไหน
พี่เอาอันนี้ดิเมื่อกี้
เอาอันเอาอันไหนดีวะเอา
สีขาวอ่ะ
อันไหนอร่อยตา นี่บ่
นี่ก็อร่อย
อ๋อเท่าไหร่ทั้งหมด ทั้งหมดเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
นู้จานเหลานู้
จะเล้าพี่เล้านะเอาเลยบ่
เอ็มร้อย
มีตังค์ทอนไหมครับ
มีมี
โอ้ ไม่มีเลยเหรอ
เอ้าทำไงเดี๋ยว
เสร็จเลย
ลุงชายมีร้อยหนึ่งไหม
ไม่มี
ยับเลยทีนี้
ไม่มีตังค์ทอนเลย
ยับเลยทำไงทีนี้
เดี๋ยว
มอเตอร์ไซค์ไปเปลี่ยนขี่มอเตอร์ไซค์ไปแลกให้แกคอยแป๊บหนึ่ง
ฮะ เดี๋ยวผมเอามอเตอร์ไซค์ไปแลกก่อนเอาแชร์ไว้ก่อนเสียบอยถ่ายคลิปไว้ก่อนแปดนาทีนะพี่
โอ
ไปนาทีแล้ว
้ยเลี้ยงไอติมแต่ละที
ดู
มีแต่แบงค์พันตา
ก็ ก็ระดับเสียครับ
โอ้เสียนนท์
ครับ
โอ้ ตายเลยอย่างเงี้ย กินยามัวแต่ถือกล้องเหรอ
ผมกินยังไม่ได้ครับ
ไอติมเสียนนท์เลี้ยงครับวันนี้
พี่กินเนี่ยกินยังไงให้อร่อยพี่
หืม
กินยังไงให้อร่อย โอ้ ดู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 พี่เก่ง
อันนี้จะน่าจะเอาอะไรพวกผ้าบงผ้าใบอย่างนี้เนาะเอาผ้าบงผ้าใบมายิง คือดีกว่า ต้องไปอู่อบอุ่นจ้ะ
ไปอูไหนครับ ไปอูอูอูนู้นนี่ รับรองครับ ถอดลงหมดเลยทำทั้งคัน จะได้ผมจะได้กินคือหมูเขานี่พี่แกะให้ผมหน่อย
ไว้จับไว้
ไม่ได้กินง่ายหรอกดูไปแล้ว มันจะละลายหมดแล้วเนี่ย นี่ครับ ติม อร่อย
กำลังกินไอติมอร่อยเอารถมาจอดข้างหน้า
ถังเงินถังทองเหรอ
แถวบ้านบ่าวมีเกือบทุกคันน่ะ
อืม
ตอนไปวิ่งกับนั่นน่ะกับเท่าแก่อะไรที่อยู่โคกเมืองอ่ะ ชื่ออะไรนะ
แปลก
ฮะ
แถวบ้านผมไม่ค่อยมี
สูบซ่วมอ่ะ
อืม
หายาก
หมู่บ้านมันเบอร์เลอร์ไปละ
อู้ แถวนั้นเขาใส่แต่ถังเซ็ตเนาะมันไม่ค่อยเข้าดอกกว่าจะเต็ม
มีอยู่พี่เท่านั้นอ่ะ มีสี่ล้อ เห็นเยอะอยู่
มันวิ่งสี่ล้อแต่แถวบ้านมันไม่ค่อยมีวิ่ง
อืม
เขาไม่โทรเรียก
ผมเห็นเยอะอยู่
โดนโกงนะบางทีแบบพวกสูบซ่วมแบบหัวฉลาดสูบไปหน่อยเดียวบอกสูบเท่านี้
อืม
เราไม่ให้มันขู่ด้วย
สูบนิดเดียวเก็บเป็นพัน
อันนี้ก็รสน้ำหอม <laughs> รสน้ำหอม
โอ้ยตากเสื้อผ้าไว้งั้นนี่ไม่ต้องกลับบ้านไปอีกแล้วนี่
หืม
ตากเสื้อผ้าไว้
อ๋อว่ามันไม่เก็บก่อน
เห็นแดดออกตอนเช้า
ตอนนี้พี่เก่งก็หมดไปเรียบร้อยครับ แล้วก็ดบด้วยกาแฟหนึ่งกระป๋อง
น้องจ๋า น้องเมื่อไหรจะมา
พี่คิดถึงน้องแล้วเหรอ
อยากเสียเงินน่ะ ตอนนี้ในบัญชีไม่มี โอ้ย
ข้าวนี่มันอ่ะ
ร้านค้าลูก
น้อยไม่พอน้อย
เอาพ่อค้า
ฮะ
เลิกขายแล้วเหรอครับ
ครับเลิกขายแล้วครับปลดประจำการแล้วครับ
เป็นยังไงครับ ขายวันเดียว ขายวันเดียวพอเหรอครับ
ครับเจ๊งครับโอ้โหขายอะไรก็เจ๊งครับขายลูกชิ้นก็เจ๊งเหมือนกันครับโอ้โห
โอ้ ไปไหนตอนไหนไง
เอาไปใช้บ้านเฮาเนี่ย
ใครอยู่ศูนย์เด็กบ่ศูนย์เด็กก็เปิดไป
ยังบ่ง่ายหรอกหมดเดือนนี่แหละวะ
เปิดอะไร
ฮะ
เปิดอะไร
ศูนย์เด็ก
ศูนย์เด็กบ้านพี่ไง
นี่ตาขายอยู่ไหนบ้าง
ก็ไปบ้านหอกเนี่ยไปบ้านไปเนี่ยไปสายหกสายเจ็ดไป
ไปใครแถวนี้แหละ
อืมขายวันหนึ่งได้เท่าไหร่
โอ้ยมันบอกว่าถูกดอก
แล้วแต่วัน
แต่แต่มันขายดีว่าดีเดี๋ยว
มีลูกค้าประจำไหม
นี่นิดหน่อยขาประจำกัน
เด็กน้อยอะ
อืม
ทั้งคนใหญ่นี่แหละ
โดยโดยเฉพาะลูกพี่แหละ
อืม
คนแรกเลย
เอา
ทั้งสอง
ไหน
ลูกพี่อ่ะทั้งสองอ่ะ
ลูกพี่ไหน
ก็ลูกพี่มันเรียนอยู่ศูนย์เด็กไงคนหนึ่งอ่ะ
อืมอ๋อ ลูกพี่
อืม
ฮะไปแล้วครับ
อยู่นั่นมันก็ได้หลายอยู่ศูนย์เด็ก
ครับ
จบแล้วใช่ครับขายไอติม ไป ไปเลยเชบอย ไปเลย ไปช่วยเขาขายไอติมเลย
ไม่ได้กดกดแรงๆแล้วมันย้อน
ทำไม่ได้ครับคลิปเลยก็ไปวิ่งไปเก็บผ้าแล้ว
เวลาถ่ายก็ไม่ถ่าย
โอเคครับ
อืม
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้ากันนะครับ บ๊ายบายครับ
มาก็ไม่ถ่าย
จะวิ่งไปเก็บผ้าอีกแล้วนี่
วิ่งเก็บผ้าไม่บ้านอยู่ไกลยี่สิบโลเหรอ?